เอามีภาพนี้ออกมาเป็นภาพตำรวจ2คนหิ้วคุณชูวิทย์ทุกคนตกใจบอกเอาเกมแล้วเหรอ
เฮ้ย
ทนายตั้มออกมาแฉได้2วันแต่เกมแล้วเหรอเป็นภาพนี้แต่ถ้าดูแขนดีๆ
อุ้ย ทำไมฮะ
ใครควงใครคะ
เอาตกลงนี่ยังไงเนี่ย
คือคุณชูวิทย์อะพอเขาบอกว่าผมไม่ใช่ฮีโร่ผมเป็นโจรผมอยากเป็นมหาโจรและแกเดินตรงไปหาเนี่ยตำรวจ2นายที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่แถวนั้นข้างขวาคล้องแขนตำรวจคนนึงข้างซ้ายคล้องแขนตำรวจคนนึงแล้วหิ้วตำรวจมาบอกเนี่ยตำรวจหิ้วผมแต่ตำรวจบอกไม่คุณชูวิทย์อะหิ้วตำรวจมา
พี่ๆเขากำลังทำงานกันอยู่
บอกผมขอไปทำงานก่อนนะครับตะเบ๊ะไป
คุณชูวิทย์แกจะมาแถลงข่าวแถวนี้พอดี
ใช่นี่แกเลยมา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 กับผมหน่อยเนี่ยมามามารู้เลยต้องพูดประมาณเนี้ยแล้วก็หิ้วตำรวจมาด้วย
ตกใจ
ตกใจหลายคนบอกเอาเกมแล้วเหรอไม่ได้เกมก็แกชอบทำอะไรเป็นเชิงสัญลักษณ์เนาะ ไปดูกันหน่อยนะคะดูจังหวะนี้นิดนึงนะแกพูดไปด้วย
ตำรวจหิ้วผมมานะเนี่ย ถามว่าอย่างนายทนายตั้ม มันเคยว่าความที่ไหน ไหนบอกแรกๆเป็นทนายประชาชนแต่พอตอนหลังกลายเป็นทนายเซเลบ เคยขึ้นศาลหรือเปล่า เป็นทนายจะไปช่วยเหลือแต่มา พูดถึงผม อยากจะเปิดเผยได้เลยครับเพราะอะไรครับเพราะผมคือโจร อย่าเรียกผมว่าฮีโร่ ผมเป็นโจรรู้แล้วว่าไอ้ตั้มมันทำไมจะซัดกับผมคิดว่าผมเนี่ยมันรุ่นเฮฟวีเวท มันรุ่นไลท์เวทเด็กๆผมนั้นน่ะเป็นมหาโจร ผมยอมรับโดยสดุดดีผมไม่เคยบอกว่าผมเป็นฮีโร่ไอ้สังคมไทยเนี่ย ฮีโร่มันตายหมดแล้ว
เป็นไงคะสังคมไทยฮีโร่มันตายหมดแล้ว นี่เล่นมุกไงตอนแรกบอกตำรวจหิ้วผมมาแล้วเนี่ยตำรวจรีบถอยมือออกเลยนะคะคุณชูวิทย์วันนี้ลงพื้นที่ต่อต้านนโยบายกัญชาของพรรคภูมิใจไทยที่ซอยเฉยพ่วง ใกล้ๆไทยรัฐทีวีนี่ด้วยนะ
ครับ
ก็แจกเสื้อยืดให้กับประชาชนตามที่แกบอกไว้นะคะนี่ก็มีคนมาให้ดอกไม้กันเต็มเลย ก็บอกอ่ะมีผู้ใหญ่ในวงการการเมืองที่เคารพบอกให้หาทางลงได้แล้วคุณชูวิทย์บอกผมไม่ลงผมจะสู้ต่อไปจนกว่าจะไม่ไหวเพราะมีอีก2เรื่องที่ผมต้องทำ1คือรณรงค์ต่อต้านกัญชาเสรีและ2คอร์รัปชันซื้อขายเสียงนักการเมืองที่ผมต้องต่อต้าน แล้วคุณชูวิทย์ก็ตั้งโต๊ะแถลงข่าวถามกลับไปยังทนายตั้มบอกว่าสิ่งที่ทนายตั้มออกมาแฉเนี่ยทำไปในนามสารวัตรซัวหรือเปล่า ทนายตั้มเตรียมทำพนันออนไลน์เช่นเดียวกับสารวัตรซัวเหรอ และทนายตั้มได้ประโยชน์จากสารวัตรซัวไหมอันนี้เป็นคำถามที่คุณชูวิทย์ถามไป
สิ่งที่ ตั้มกระทำก็คือการเป็นตัวแทนของเว็บออนไลน์คือนายซัวใช่ไหมส่วน ไอ้ตั้มมึงมีข้อมูลมึงค่อยๆเปิดค่อยๆแหย่เพื่อเลี้ยงกระแสลากเรื่องนี้ให้ยาว มาต่อยกับเฮฟวีเวทคิดผิด คิดผิด มึงคิดผิดแล้วเพราะมึงต่อยผิดคน ไอ้ตั้มมีเบื้องหลังอะไรเวลาที่จะใครไปแถลงข่าวร่วมด้วยต้องจ่ายเงิน300,000ไอ้อย่างนี้มึงเป็นทนายบ้าอะไรวะ ทนายมึงต้องขึ้นศาล ทนายไม่ใช่อยู่หน้าจอทำหน้าขาวหวีผมเรียบแป้อย่างนี้มันไม่ใช่ทนาย อีกเรื่องหนึ่งลืมไป ว่าไอ้ตั้มมันจะทำพนันออนไลน์กับไอ้ซัว ไอ้ตั้มมันจะทำพนันออนไลน์กับไอ้ซัวก็เลยได้ประโยชน์ตรงนี้ มันได้ประโยชน์ตรงที่เป็นตัวแทนไอ้ซัวมาเล่นงานผม ผมเพิ่งนึกออก
โอ้โห
อื้อฮือ
เพิ่งนึกออกที่ว่ามานี่ เผลอๆจะมีคดีเพิ่มอีกคันนึงไหมเนี่ย อ้าว ทีนี้คุณชูวิทย์ก็ยังตอบคำถามนะที่ทนายตั้มจี้ถามมาเรื่องบิ๊กตำรวจระดับนายพลชื่อย่อออ่างปอปลาที่เอาเงินมาให้เขาบอกออ่างยังอยู่ในราชการแต่ปอปลาเนี่ยเกษียณไปแล้ว
ครับ อืม อืม
แล้วก็ไหนจะภาพที่ทนายตั้มโพสต์ใช่ไหมคุณชูวิทย์บอกไม่ต้องตอบเอางี้ถ้าทนายตั้มเก่งจริงไปฟ้องศาลเลยไปแจ้งความเลยไม่ต้องมาลง Facebook มาลงสื่อออนไลน์เป็นเครื่องมือหรอก สื่อก็เลยถามว่า คุณชูวิทย์เมื่อกี้ที่พูดไปอ่ะที่บอกเพิ่งนึกออกอ่ะว่าเขาจะไปทำพนันออนไลน์กับสารวัตรซัวได้ประโยชน์นู่นนี่นั่นโน่นอ่ะ
อืม
คุณชูวิทย์พูดออกมาแบบนี้มีหลักฐานยืนยันหรือเปล่า
เออ
มันเป็นการกล่าวหาเลยนะ
อืม
มีหลักฐานยืนยันไหม คุณชูวิทย์บอกไปถามลูกน้องบิ๊กโจ๊กสิว่าเป็นใคร
หือ
เอ๊ะ แต่บอกใบ้ว่าเป็นนายตำรวจระดับผู้กำกับชื่อเล่นต่อเต่า
คุณว่าผมใส่ร้ายมันเอาแล้วมันใส่ร้ายผม เอาผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องจริง ไปถามลูกน้องโจ๊กสิ ชื่อผู้กำกับต๋อง
อื้อฮือ
บอกชื่ออีกแล้วเหรอคุณชูวิทย์เอ้าคุณชูวิทย์ไม่พอต่อสายด้วยนะ
ถึงใครฮะ
ทนายค่ะ
ทนาย
ทนายอนันต์ชัย
ยังไง
ไม่ได้ต่อสายถึงทนายตั้ม ต่อสายถึงทนายอนันต์ชัยในฐานะทนายความคุณชูวิทย์บอกว่าจะฟ้องทนายตั้มซึ่งทนายอนันต์ชัยบอกว่าการกระทำของทนายตั้มถือว่าผิดมารยาททนายความเพราะถ้ายังไม่มีพยานหลักฐานชัดเจนและเอามาเปิดเผยต่อสาธารณชนเนี่ยมันก็ถือว่าเข้าข่ายหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาส่วนกรณีที่คุณชูวิทย์เอาเงินสีเทาไปบริจาคทนายความอนันต์ชัยมองว่าส่วนตัวยังไม่เข้าข่ายฟอกเงิน
การที่เรายังไม่มีพยานหลักฐานชัดเจน แล้วเรามาเปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ยทำให้คนอื่นได้รับความเสียหาย มันก็เข้าข่ายในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและอาจจะเข้าข่ายการผิดมารยาททนายความด้วย
คือทนายนันชัยเนี่ยทำคดีที่คุณชูวิทย์ฟ้องคุณสันทนะ
การที่เรายังไม่มีพยานหลักฐานชัดเจน
ใช่ค่ะ
แล้วเรามาเปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ยทำให้คนอื่นได้รับความเสียหาย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีนัดขึ้นศาลด้วย ในคดีที่คุณชูวิทย์ฟ้องคุณสันทนะ
มันก็เข้าข่ายในความ
ค่ะ
นี่เลยโทรปรึกษาเรื่องทนายตั้มอีกเหรอ
ผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและ
ใช่เพราะว่าจะฟ้องทนายตั้มด้วย
ข่ายการผิดมารยาททนายความด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องเงินบริจาคให้โรงพยาบาลคุณชูวิทย์บอกว่าก็ยินดีรับกลับคืนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้ผบตร.
ครับ
ส่วนเรื่องที่ดินสุขุมวิทซอย10ที่เคยมีคดีความอันนี้ทำเนินการถูกต้องเสียภาษีตามกฎหมายแล้ว
อืม
เมื่อ1ชั่วโมงก่อน เพจของคุณชูวิทย์โพสต์ข้อความบอกคนสีเทาก็พูดทำนองว่าเขาเป็นคนสีเทาแล้วเขาไม่เคยเปลี่ยน
อืม
ไม่เคยกลับตัวกลับใจอะไรไม่เลยจะบอกว่าเป็นฮีโร่เขาเป็นจะว่าโจรก็ไม่ถูก
อืม
เพราะอย่างเขาต้องเรียกว่ามหาโจร แล้วบอกว่าเป็นโจรย่อมรู้ใจโจรชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมต้องทันโจรบางเรื่องก็ไม่สามารถเปิดเผยได้เรื่องคงตายไปกับผมเพราะผมก็มีจรรยาโจรปัญหาไม่ได้อยู่ที่โจรอย่างผมหรอกอยู่ที่คนที่แกล้งทำตัวขาวแสร้งทำดีเหมือนคนดีแต่ที่แท้จริงแล้วเลวหลบใน
นี่มีคนไปคอมเมนต์ด้วยใช่ไหม
และนี่ ทนายตั้มไงคะที่มาคอมเมนต์
อุ้ยเกาะติดตลอด เม้นตลอดทุกโพสต์
โพสต์ปุ๊บโอ๊ยแต่ขออ่านประโยคสุดท้ายได้ไหม บอกขึ้นต้นเป็นทนายประชาชนแต่ลงท้ายอย่าเป็นทนายโจรก็แล้วกันหรือหากอยากเป็นโจรก็ยอมรับแบบผมเลยว่าเป็นโจรล่าสุดปปง.จะตรวจสอบผมชอบครับเพราะก็คนในนี้แหละครับไม่ได้ไกลที่ไหนเลยห่างกันไม่กี่โต๊ะ
อืม
ทนายตั้มตอบทันควันเด็กวานซืนเปิดทีละนิดอย่างผมทำคนแก่ประสบการณ์สูงติดลมยิ่งกว่าลิงแก้แหได้แบบนี้พี่จะเรียกผมว่าทนายโจรผมก็พร้อมน้อมรับครับ นี่ฟาดกันอีกแล้ว
ส่วน ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดนะฮะทนายตั้มวันนี้โพสต์ Facebook นะครับเป็นภาพมือ
มือ
ยื่นมารับเงินแล้วก็ถูกรัดด้วยโซ่ตรวน
อ๋อ
พร้อมกับข้อความบอกอ้าวพี่ชูวิทย์จะฟ้องผมเหรอครับ ผมถามอะไรพี่ไม่ตอบผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วผมก็มั่นใจไม่มีคำถามไหนทำประเทศชาติเสียหายเงินจริงถุงเงินจริงพี่ก็ยืนยันเองว่ารับมาจริงผมแค่เป็นห่วงว่าพอพี่ไปแตะเงินโจรเงินคนผิดทั้งพี่ทั้งโรงพยาบาลจะโดนพ่วงฟอกเงินกันไปหมดโทษสูงสุด10 ปีต่อกรรมนะพี่ ต่างกรรมต่างวาระคุกนะพี่ ไม่ใช่โรงแรมเดวิสอย่าคิดไปเช็คอินบ่อย
รู้
ผมเป็นห่วง วันนี้ทนายตั้มให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะฮะ
ให้พี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับเป็นคนเปิดออกมา ก็เดี๋ยวรอผมให้โอกาสพี่ชูวิทย์ก่อนให้พี่ชูวิทย์เนี่ยนะครับเป็นคนเปิดออกมาเองนะเพราะว่าพี่ชูวิทย์ก็อยู่แล้วว่าไอ้พวกพนันออนไลน์เนี่ยพวกเนี้ยมัน ไม่ดีกับสังคมอ่ะนะครับแล้วคนที่ไปช่วยเหลือพวกนี้หรือมีส่วนเกี่ยวข้องทั้งที่เป็นข้าราชการเนี่ยนะมันยิ่งแย่ไปกันใหญ่แล้วจะปกปิดไว้ทำไมอะครับไม่ใช่ว่าเป็นพรรคพวก นะหรือตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงแล้วก็ไม่กล้าเปิดถ้าคนดีจริงๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยครับไม่รับครับเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องการเอาเงินมาต่อรองหรือเอามาให้เราทำอะไร อย่างแรกคือไม่ต้องรับหรือถ้าเกิดเขามาเฟี้ยงไว้หน้าบ้านแล้วเราไม่เห็นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเอาเงินจำนวนนี้ไปมอบให้กับทางตำรวจหรือว่าทางปปง.นะครับเราไม่ใช่ว่าเราเอามาหมักไว้อยู่ทีหลายๆเดือน นะครับเอามาหลายเดือนเอาไปเข้าบัญชีนะครับแล้ววันหนึ่งก็เอาบอกว่าเอามาทำเพื่อสังคมเอาไปให้โรงพยาบาลนะครับมันจะเป็นเงินก้อนเดียวกันไหมถ้าเข้าบัญชีไปเรียบร้อยแล้วอะครับ ก็เดี๋ยวรอผมให้โอกาสพี่ชูวิทย์ก่อนให้พี่ชูวิทย์เนี่ย
นี่ทนายตั้มนะฮะคือตอนนี้ประเด็นระหว่างทนายตั้มกับคุณชูวิทย์เนี่ย
นะครับเป็นคนเปิดออกมาเองนะเพราะว่าพี่ชูวิทย์ก็อยู่แล้วว่าไอ้พวกพนันออนไลน์
ก็จะ ดีเบตข้อมูลระหว่างกันนะ
ค่ะ
นี่ฮะประเด็นแรกการรับเงิน2ถุงทนายตั้มบอก นี่10 ล้าน แต่คุณชูวิทย์บอกถุงละ3 ล้านแค่6 ล้าน ทนายตั้มบอกมีกล่องดวงใจคุณชูวิทย์รับเงินดิจิทัลไปอีก50 ล้านนะ คุณชูวิทย์ยืนยันว่าไม่จริง
ค่ะ
กล่องดวงใจก็คือลูกชายคุณชูวิทย์นั่นแหละคุณชูวิทย์บอกที่ทนายตั้มหมายถึงแต่ไม่จริงไม่เคยรับเงิน ทนายตั้มบอกไอ้เงินไม่ใช่แค่รับช่วงนี้ด้วย เงิน2ถุงเนี่ยปีที่แล้ว แล้วยังมีรับเงินตอนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแต่คุณชูวิทย์บอกรับกุมภาพันธ์ปีนี้66 นี่นะฮะ
ค่ะ
ทนายตั้มบอก ตรุษจีนมีคนเอาเงินมาให้ ไม่ใช่เงินสารวัตรซัว แต่เป็นเจ้าของบ่อนหิ้วเงินมาให้คุณชูวิทย์ แต่คุณชูวิทย์บอกรับเฉพาะเงินที่มีตำรวจ2คนหิ้วมาให้ ซึ่งเป็นเงินสารวัตรซัว ทนายตั้มบอกว่ากล่องดวงใจเนี่ยยังประสานให้คนที่ชื่อแทนไทยมาพบคุณชูวิทย์เพื่อมาคุยเรื่องธุรกิจแต่คุณชูวิทย์บอกตำรวจเนี่ยประสานให้แทนไทยมาพบเพื่อปรึกษาเรื่องที่อยากจะฟ้องคุณสนธิลิ้มทองกุล
ค่ะ
คือสองฝั่งข้อมูลไม่ตรงกัน
อืม
ก็ดีเบตฟาดกันอยู่นะขณะนี้ มีอีกคนหนึ่งวันนี้ออกมานะฮะ คุณศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ค่ะ
พี่ศรี วันนี้ไปร้องนะฮะ เอาหนังสือเนี่ยเป็นยื่นร้องให้คุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตรวจสอบคุณศรีสุวรรณบอกอยากถามถึงสถานะที่ดินสวนชูวิทย์ที่สุขุมวิทซอย10กรณีพิพาทกันในคดีรื้อบาเบียหลังจากคุณชูวิทย์ประกาศว่าที่ดินดังกล่าวจะสร้างเป็นสวนสาธารณะให้กรุงเทพ
อืม
แต่ทำไมกลับถูกนำไปพัฒนาเป็นอาคารสูงก็เลยมาร้องผู้ว่ากทมว่าปัจจุบันที่ดินแปลงดังกล่าวมีสถานะเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินหรือไม่
ชูวิทย์นำพื้นที่สวนสาธารณะที่เรียกว่าสวนชูวิทย์เนี่ยกลับไปพัฒนาเนี่ย ในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็คือท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย ควรจะต้องพิจารณาวินิจฉัยว่าตกลงสวนดังกล่าวเป็น สาธารณสมบัติของแผ่นดินที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันอยู่หรือไม่
ขณะเดียวกันทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับวันนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลนะครับคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลท่านก็แถลงข่าวนะครับกรณีเงินบริจาค3 ล้านบาทของคุณชูวิทย์นะครับยืนยันว่าจะคืนเงินทั้งหมดให้กับคุณชูวิทย์เพราะอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายก็ประสานติดต่อไปยังคุณชูวิทย์ให้มารับเงินคืนแล้วนะครับโดยขอให้มารับคืนโดยเร็วที่สุดนะฮะ
เอาวันนี้พรรคภูมิใจไทยเขามีการ จัด งานนะคะเป็นงานวงเสวนาจัดขึ้นร่วมกับภาคประชาชนเลยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยร่วมวงเสวนาด้วยหัวข้อคือทิศทางกฎหมายกัญชาเพื่อสุขภาพและการแพทย์หลังเลือกตั้ง คุณอนุทินบอกว่ากรรมาธิการเนี่ยมีการเพิ่มรายละเอียดปิดช่องโหว่ในร่างพรบกัญชากัญชงครบถ้วนแล้วแต่ก็ยังคงมีบางกลุ่มพยายามบิดเบือนโจมตีกัญชาเพราะเหตุผลทางการเมืองล้วนๆตอนนี้คนที่ใส่ร้ายพรรคก็กำลังเหนื่อยอยู่เพราะแฉไปไถไปเรื่อยๆอุ๊ยใช้คำเดียวกันเลย เช่นเดียวกับนายสุภชัยใจสมุทรประธานกรรมาธิการร่างพรบกัญชากัญชงแล้วก็นายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยบอกว่าวันนี้พรรคการเมืองมีจุดยืนชัดเจนว่าจะนำกัญชากลับไปอยู่ในพรบยาเสพติดประเภท5แต่ภูมิใจไทยยังคงเดินหน้าผลักดันพรบกัญชาให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศต่อไป ซึ่งหลังการเลือกตั้งพรบกัญชากัญชงจะเดินหน้าต่อไปหรือไม่ขึ้นอยู่กับผลการลงคะแนนเสียงถ้าพี่น้องที่ทำเรื่องกัญชาไม่เทคะแนนเสียงให้คะแนนของพรรคภูมิใจไทยก็จะขาดหายไปก็เลยอยากจะขอแรงสนับสนุนทุกคะแนนจากพี่น้องชาวกัญชาด้วย
แม้กระทั่งคนที่กำลังรณรงค์อยู่ทุกวันนี้ที่จะไม่ให้เอากัญชานะครับ ที่ตอนนี้กำลังเหนื่อยอยู่นะครับ แฉไปไถไปเนี่ย นะครับ ทุกคนบอกแต่คำว่าไม่เอากัญชา แต่ไม่มีใครท่านไปดูไม่มีใครสักคนเดียวที่บอกว่าไม่เอากัญชาเลย ทุกคนจะต้องติ่งด้วยคำว่า ทางการแพทย์โอเค เสรีไม่โอเค
ก็เลยเฉียวๆไปที่กรณีคุณชูวิทย์เลย
ใช่เขาบอก
เพราะคุณชูวิทย์ก็ยังเดินหน้าเรื่องค้านกัญชาเรื่อง
ต่อต้านกัญชา
ค้านภูมิใจไทยอยู่
เขาบอกอนาคตกฎหมายกัญชาอยู่ในมือประชาชนทุกคน14 พฤษภานี้